เพลงนี้มีชื่อว่า
กลับมาครับ
ขอฟังแบบสดๆบนเวทีแห่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าได้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เอ๊จิรากร
ทุกคนช่วยกันร้องได้นะฮะ ทางห้องส่งช่วยร้องให้คนทางบ้านฟังด้วยนะครับ ที่รู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกินกลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้ โปรดอย่าทิ้งรักได้หรือเปล่า อีกทีเลย กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนดี ต่อจากวันนี้ไป จะไม่เธอผิดหวัง ให้โอกาสฉัน อีกสักครั้งได้ โปรดอย่าทิ้งรักไป เลย
โอ้เชิญนะ สุดยอด เอาซะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนละคนไทยวันเนี้ย นั่งฟังสดๆแบบนี้เลย
พี่เขาไม่น่ามีเมียเลยนะคะ
ทำไมฮะ
โอ้อยากจะลองสมัครอยากสมัครค่ะ
ไม่เป็นไรฮะเราอยู่ของเราดีกว่านะครับ